สามหกสี่สามหกสี่
เออ
ไอแบมอยู่แก๊งอะไรมาก่อนนะ
อินเวด
ไงมันเล่นมันมันเล่น story ล่าสุดไงที่มันบอกอ่ะ
อ๋อ
เฮีย
คือตีสองมันไม่เอาเลยว่างั้นเถอะตีสองมันคือไปเลย
แถลงเลย
ตีหนึ่งห้าสิบไปเลย
หลังตีสอง
ไม่หรอกมึงมึงมึงเสนอลุงเลยกูว่าเรื่องนี้ควรให้
อ่าว่ามาว่ามาว่ามา
อ๋อไอ้แจ็คกี้พูดเลยเพื่อน
จะโพสต์ปล่อยเงินกู้แต่ละทีกูก็ระแวงไอ้สัตว์
ผมผมว่าผมจะไปตามเรื่องฮออ่ะลุงเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตามเองก็ได้ครับ
เอ้ยเรื่องฮอกูคุยกับมันอยู่ไอ้แรมซี่อ่ะมึงลองโทรหาแรมซี่ดิให้มันโทรหากูอ่ะ
วันนั้นวันนั้นมันบอกว่าจะขอคุยห้านาทีอ่ะใช่ปะ
เออแล้วมันก็หายไปเลยไอ้เหี้ย
ใช่ผมไปตามหลังจากนั้นมันบอกว่าไอ้คนที่ถือฮอไม่ได้เข้า
อ่าใช่ใช่นั่นแหละ
นั่นแหละผมก็รอรอคุยกับมันอยู่
ถ้ามีฮอเราน่าจะได้แบบเห็นผลต่าง
ได้เปรียบอยู่แล้วโทรศัพท์หน่อยนี่แป๊บเดี๋ยวโทรหาแรมซี่
ขอบคุณ K
กูโดนยึด
เจ เอ็กซ์ ด้วยนะครับขอบคุณนะครับหายว่าขอบคุณครับแม่งไม่ชอบติ้งไม่รู้เป็นไรอ่ะ
อ๋ออยู่ในรถ
แต่ว่าพี่คุณทอมขอยืมโทรศัพท์แป๊บ
ไม่มีไม่มีเตยไปเลย
โอเคหลังจาก story มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะ
เขาก็คุกกันมาทั้งนั้นแหละ
ก็โดนโดนกันหมด
โดนจับเหรอพี่
อุ้มอุ้มห้าเกมหนึ่ง
เอาดี
มามามีใครจะเสนออะไรไหมมามามามีใครจะเสนออะไรไหม
ตอนเล่นกับเอ่อตอนเล่นกับ Diamond Head ครับลุง
อ่าว่ามา
ถ้าสมมติว่าจบ Diamond Head อย่างเงี้ยมันจะได้เหรียญจาก ที ซี ลุงลองแบบให้ขยันอุ้มแบบได้ เอ็ม วี พี ก็ได้เหรียญทองเหมือนคราวที่แล้วไหมครับ
ยังไงวะ
แบบว่าถ้าสมมติว่าใคร
ได้ที่หนึ่งอ่ะลุง
ใช่ใช่
ได้มากเคสที่สุดสมมุติใคร
ก็เอาไปหนึ่งเหรียญทอง
เยอะที่สุดได้เหรียญทองไปเลย
อย่างเช่นผมมาสมมตินะผมมา
เหมือนเหมือนอัดฉีดครับลุง
ไม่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 มึงไม่ไม่ไม่มึงไม่
สมมติสมมติเพื่อ
เอาง่ายๆคือรางวัล เอ็ม วี พี ครับลุง
อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันนั้น
ผู้เล่นดีเด่นว่าง่าย
เออสมมติเพื่อ
อ่าแล้วมีอะไรอีกไหมแต่ฮอเราควรมีนะกับไดมอนด์เฮดรอบเนี้ย
ใช่ครับ
เพราะอาวุธเราตามมันเยอะมากเนี่ยช่วงช่วงเนี้ยไอ้เหี้ยเราต้องรีบไปขึ้นอาวุธอ่ะมีดอ่ะไอ้เหี้ยสำคัญก็จะสำคัญอยู่นะเราคือไดมอนด์เฮดแม่งชุบโหดมากเลยอะเราปิดตัวชุบไม่ได้เลยจริงๆไว้ตอนเรา fight กับมันอ่ะมันชุบกันมันเลยอ่ะเสียเปรียบเรื่องอาวุธเยอะเลย
ได้ปืนบวกห้าเยอะกว่านี้ลุงทันปะสักคนหนึ่งก็ได้
โอ้
ยากเลยว่ะ
ไม่เพราะเพราะว่ามันมีบวก
ยาก
สองคน
ไม่คือตรงตรงเนี้ย sheriff ถ้ามึงจะช่วยนะมึงต้องดูระดับความสำคัญเว้ยว่าคนคนนั้นน่ะควรใครจะได้เว้ยถ้ามึงอยากช่วยอ่ะ
อาติอาติคอมโบกับยูเป็ดนี่คือรอดร้อย
อ่ะกูเห็นด้วยติเป็นคนที่ช่วยเพื่อนดีดีที่สุดในแก๊งคนหนึ่งเลยเก่งที่สุดอ่ะเอาง่ายเก่งที่สุด
มากับยูเป็ดก็คือรอดอ่ะรอดร้อยอ่ะ
สี่คนได้เนี่ยกูไม่เถียง
เอฟเฟกใน Diamond Head ใน fight อ่ะรอบที่แล้วที่เราโดนก็คือน่าจะเป็นสนับสองสามคนของมันมากกว่าครับ
ใช่ใช่มันจะมีไอ้เหี้ยบอลน่ะไอ้บอลน่ะป่วนจริงเว้ย
สามสี่คนเอฟเฟกต์หนักมากครับ
มันมัน มัน มันงัดมันงัดได้ได้ตัวชุบอ่ะได้หมดอ่ะใครเล่นสนับอยากให้เล่นสนับกันเยอะๆนะอย่างไอเชอรี่ป่ะใน
สบ
fight กับอ่า
ไอ้ไน
ไอ้ไนท์อ่ะ
มันไม่ค่อยเล่นสนับอ่ะไอ้ไนท์มันชอบเล่นแต่ไม้อ่ะ
เออไม้มันสนุกเข้าใจตอนกูมีตอนกูมีไม้มีสนับกูก็อยากเล่นไม้เหมือนกัน
บอกให้สนับ
แต่จังหวะเนี้ยคือยังไงก็ต้องเล่นสนับเว้ยต้องต้องชูโรงสนับอ่ะสนับแม่งเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะเว้ยถ้ามึงไปฝึกงัดมาเหมือนไอบอลอ่ะอย่างโกงอ่ะ
ผมผมงัดเป็นครับลุงผมงัดเป็นนานแล้วครับ
ทำง่าย เนี่ยไอ้ตีคนเอาปืนบวกห้าไอตีว่าไง ฮะตี
ลุง
ฮะ
ยังยังยังไม่ถึงเวลา
ทำไมถึงเวลาตอนไหน
ไม่พี่ติเอาเป็นแบบนี้ไม่ได้แกก็ยืมไปก่อนไงแล้วยืมไปเท่าไหร่พี่ก็ค่อยคืนไง
เออ
ก็ต้องมันก็ต้องมีไว้
อ๋อคือไม่อยากเอาของคนอื่นมาอ่ะมึงก็ยืมก็ได้มึงก็ยืมก็ได้
เออประมาณนั้น ยืมดีกว่ายืม
ยืมแล้วก็คืนมันมีเงินก็คืนมันเปิดบอลได้อยู่แล้วนี่จ่ายเดือนละอาทิตย์ละล้านอาทิตย์ละสองล้านก็ได้นำข้อตกลงหรือว่าอะไรก็ว่าไปเดือนบอกห้าราคาเท่าไหร่
นะ
แล้วก็เรื่อง
มันช่วยได้เยอะจริงพี่มีอ่ะมันแบบมันมันพลิกเกมได้เลยนะพูดถึง
พอพอพอ
เอาจริงๆอ่ะพี่ถ้าสิบเคสพี่ช่วยได้เพิ่มมาอีกเป็นยี่สิบเคสเงี้ยยี่สิบแต้มเลยนะพี่ติที่เราจะไม่เสีย
ไม่มีอ่ะไม่ช่วยคนดีอ่ะพี่ตีอ่ะคนมีพี่
แล้วก็เรื่องอันนี้ด้วยครับ คืออันนี้อยากให้พูดกันจริงๆ แบบไม่ต้องกลัวโดนด่ากันนะว่าใครไม่มีเกาะหรือไม่มีที่ชุบอะขอให้พูดกันจริง ๆอะแบบก่อนที่วันที่จะเล่นอะ
ไม่ตอนเนี้ยมึงต้องเตรียมมาแล้ว <coughs> มึงต้องเตรียมมาแล้วมึงต้องเตรียมเนี่ยก่อนวันที่สิบสองเนี่ย อะไรที่แบบไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
ไม่มีเจ็ดเทพกูฟาร์มทั้งวันเลยนะ
อืมอยากให้แบบเตรียมตัวกันจริงๆ แล้วแบบใครมีน้อยหรือมีอะไรอยากให้พูดกันจริงๆแบบไม่ต้องกลัวโดนด่าโดนโดนอะไรกันนะ
แล้วยูเป็ดมายังมันจะเอาไงยูเป็ดอ่ะ
วันนี้นะครับผมคู่นะ
ไปตามได้ปะ
เดี๋ยวผมโทรให้พี่
แต่เล่นกับไดมอนเฮดผมผมไม่อยากนัด fight กับมันนะเอาจริงมัน
ไม่ปล่อยตามอิสระเลยปล่อยปล่อยตามอิสระเลย
ใช่
เจอกันก็ตีแค่นั้นเอง
รอบที่แล้วมันชอบแบบเซตรถแบบว่าในพุ่มบ้างในอะไรบ้างแล้วมันยิงมาไกลๆอย่างเงี้ยมันมันเกรียนอะเอาง่ายๆคือคือมันแบบจอดรถแบบโคตรอีกฝั่งหนึ่งเลยอะแล้วก็ยิงยิงยิงเพื่อนมันอะ เสียเปรียบ
เขาเรียกแผนเขาเรียกเพียเขาเรียกแผนแผนแผน
อ โอเคแผนก็แผนเออนั่นแหละแผนอะแผนมันดีตอนตอนตอน set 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 fight อะแผนมันดีต้องยอมรับ
โทษละอ่าไม่เกินห้านาทีพี่ยูเป็ดเข้ามาครับ
อ่า
เกินห้านาที
มันน่าจะนัด fight บ่อยอะลุงผม
สล็อตสล็อตอะมึงเช็คดีว่าเหลือแค่พี่ตูนคนเดียวใช่ไหม
นะ จุด
ใช่ครับลุงเหลือแค่ของพี่ตูนครับที่
ของไอจีอะไรขนับเลยใช่ปะ
นับหมดแล้วครับนับหมดแล้วครับเรามีคนมาเต็มหมดละ
วันนี้เอ่อที่คุกมีมี บี บี ซี รอรับปะพี่
มี
มีมีมี
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวกูว่าจะหาเงินขึ้นสนับอยู่เนี่ยจะขายเทสลาเนี่ยไม่มีใครซื้อเลยชนิปซื้อปะ
ช่วงนี้ขายยากครับลุงเทสลา
ตอนนี้ขายเท่าไหร่กันอะ
ผมเห็นคนโพสต์ขายยี่แปดยังไม่ออกเลย
เหรอชนิปเอาปะกูให้ยี่สิบห้า
ครับลุง
จัดเลย
เอาว่ายี่สิบห้าล้าน
ยี่สิบลุง
โหคุยเหอะกูจะไปขึ้นสนับ
อะไรนะโอ้โหกดเป็นเสี่ยวเลยนะพี่จารีบ
กด
ไอ้เหี้ยกดแบบ
ก็ยี่สิบห้าไงกูจะไปขึ้นสนับ
ก็ให้แกงยืมอยู่ดีอ่ะลุงก็คิด
จริงไม่แต่ลุงก็ได้สนับนะหมายถึงลุงก็ได้สนับให้แกงนะ
ผมมีเทสลาผมไม่ได้ขับเลย
เอางี้เอางี้ขอขอยี่ยี่สิบสามนะนะยี่สิบสาม
แต่ลุงต้องขึ้นสนับนะลุง
ก็ไม่ได้มาขึ้นสนับเลยก็ไปขึ้นสนับเลย
ไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่น
ไม่เดี๋ยวให้เงินชิโร่ไปเลย
โอเค
ได้ลุงยี่สิบสามได้ครับลุง
เออยี่สิบสามเอาไอชิโร่อยู่ไหนอะ
ชิโร่ไปไหนไม่รู้
ไอเทสลากูอยู่ที่ใครอะ
ที่ผมมาเป็นฟอร์เรนแล้วก็คนหลักที่ถือกุญแจอีกทีหนึ่งคือพี่จิโร่ครับต้องให้พี่จิโร่มาก่อน
ไอสัตว์สุดยอด ถ้ายี่สิบสามอ่ะเอาไปลงทีเดียวอ่ะมันก็จะกลายเป็นเกือบห้าสิบ
เดี๋ยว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 เอ้ยแต่ผมขอเสนอหน่อยคือไอไอไอแต้มกับหกซุนเนี่ยเราเราการันตีได้เข้าร้อยปะได้ได้ร้อยปะ
ไม่มาถึงอะไรครับพี่
ไอไอเจ็ดเทพเราชนะร้อย
ก็ถ้าสมมติเราไลฟ์ไลฟ์พ่ายก็ก็ร้อยครับพี่
ไม่เอาเขาเอาสองสล็อตใช่ไหมเอาสองสล็อตใช่ไหม
เอาสองสล็อตครับพี่
ใช่เอาสองเจ็ดเทพอ่ะขึ้นมาอีกสอง
แล้วเราเจอหกซุนวันไหน
วันที่เก้าครับวันที่เก้า
เอองั้นงั้นถ้าสมมติว่ามันคะแนนมันการันตีแล้วเราไปขอความร่วมมือว่าเราไม่เล่นวันที่สิบเอ็ดไหมมันจะได้ช่วยทรัพยากรเราอีกอ่ะไม่ต้องไปเล่นกับพวกมันอ่ะเปลืองนะเว้ยเล่นกับหกซุนอ่ะ
ก็เหมือนเหมือนนัดกับฮกซุนว่าฮกซุนได้ที่สองแล้วเราได้ที่หนึ่งแล้วก็ผ่านฉลุยไปบายพาสไปเลยอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะมองว่าเป็นการเตรียมป่ะพี่
ไม่
มันมันขึ้นอยู่กับเราคุยกันดิ
แต้มมันการันตีแล้วจะเตรียมได้ไงอ่ะ
คะแนนมัน
ไม่จริง
ออกมาอยู่แล้วอ่ะ
คะแนนมันขาดทีซีมัน
ใช่
ใช่เราก็ไปปรึกษาทีซีเลยให้มันถูกต้อง
ที่สามมันที่ที่สามมันไม่มีลุ้นแล้วมันก็มันก็แพ้บายทั้งคู่มันก็ไม่เป็นไรนี่
ใช่ใช่
อืม
มันได้มันมันตัดสินไปแล้วอ่ะ
หรือไม่ก็ให้เขายกเสมอไปก็ได้ทีซีตัดสินเสมอไปก็ได้ก็จบ
อ่ะคุยได้อยู่นะเพราะว่ามัน
ตอนนี้มีกฎใหม่กฎใหม่มาของ ที ซี อะไรปะ
เอ่อยังไม่มีครับเรื่องเรือมีท่าเรือหลังบ้านเบิกเรือได้แต่ยังไม่มีกฎห้ามเล่น
ไหนเรือหลังบ้านกูไม่เห็นเรือเลย
เบิกได้ครับลุง
เบิกได้จุดเบิก
ไม่เบิกเล่นอยู่
ลุง
ใช่หรอของของแก๊งเหรอ
เฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยว
ของบ้านเลยครับ
ใช่หรอแล้วบ้านแล้วบ้านคนอื่นที่ไม่มีท่าเรือ
อ่าไม่ติดน้ำก็เบิกไม่ได้ครับต้องบ้านติดน้ำ
เฮียโคตรเฟี้ยวไอ้สัตว์โคตรโชคดีที่อยู่บ้านหลังนี้
บ้านติดน้ำใช่
เอ้ยเอาเรือขึ้นรถเอ้ยเออ
เอารถ
จูนเรือได้ป่ะจูนเรือได้ป่ะ
เฮ้ยใครตามชิโร่ได้ไหมเนี่ยกูจะไปขึ้นสนับไอ้สัตว์
จูนเรือได้ไหม
ตามชิโร่ให้หน่อยดิไอ้เหี้ยหายไปไหนวะเนี่ยอันนั้นใช่ชิโร่ปะ
มาแล้วดิ
ยับลอยอยู่
มาแล้วครับ
สนับบวกห้าใช้เงินเท่าไหร่วะเชลิฟ
เจ็ดสิบ
พี่ชิโร่ได้เลยครับ
เจ็ดสิบแปดสิบครับลุงประมาณนั้น
เหี้ย
โอ้ไอเลย
กว่านะ
สัตว์
สิบเก้าสิบได้บ้าง
เหี้ย
แต่อย่าเอาไปลงบ่อนนะครับลุง
แต่ถ้าลุงลงเสมอ
สองครับลุงยี่สิบกว่าล้านเนี่ย
พี่ไม่คิดถ้าลุงลงเสมอยี่สิบล้านพี่
เออ
เออจะเป็นเท่าไหร่
ไอ้เหี้ย
ร้อย
ร้อยล้านเลยนะ
มันได้ง่ายขนาดนั้นทุกคนก็รวยแล้วดิวะ
จริงจ้า
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจาน
ไอ้เหี้ย
อย่าลำไป
เนี่ยเงินที่
ไม่เอาต้องขึ้นสนับก่อน
ถ้าได้ง่ายก็ไปลง
ว่าแต่วัน
แก๊งสร้างตัวได้นานแล้วบัดเนี้ย
ขึ้นสนับก่อน
ลุงส่งเงินแก๊งยังวันนี้
คะแนนเคสรวม
ไอชิโร่ไปรับของขึ้นสนับให้กูเลย
ทะเบียนเลยนะ
พี่ไทยตังค์มีเท่าไหร่นะพี่
มีอะไรอีกวะแป๊บนึงนะมีอะไรอีกวะจะพูดเรื่องอะไรวะ
กินลุงพูดว่าอะไรนะครับขออีกรอบครับ
เอาเอาเงินขึ้นสนับให้กูเลยเตรียมมาขึ้นสนับเลย มันต้องตีสนับมันต้องใช้ที่อะไรก่อนวะกูลืมอ่ะ
ไม้บวกสี่ไม้เบสไม้กอล์ฟแล้วก็ของเกาะโคแล้วสองชุด
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
แล้วก็ไม่มันมีนี่ด้วยลุงมีสินสงครามที่เคยชนะตอนที่ลุงไม่อยู่อ่ะหกล้านลุงจะเอาไปตีด้วยปะล่ะ
เอาไปให้คนอื่นก็ได้เดี๋ยวกูใช้ของกูที่กูมีขึ้นเองอ๋อรอยูเป็ดยูเป็ดรอยูเป็ด
แต่ไม่สบายอยู่ครับแต่เมื่อกี้ผมปลุกละ
เฮ้ยแต่ตอนเล่นกับไดมอนด์เฮดอ่ะไม่เอาหายแบบหายแบบไม่บอกแบบไปอะไรเงี้ยไม่เอานะเว้ยมันสำคัญนะเว้ย story ใหญ่แบบในรอบสองปีเลยด้วยซ้ำเนี่ยไอ้ร้อยห้าสิบใบอ่ะแทบจะไม่ได้เล่นกันตั้งแต่ยุคมืดแล้วอ่ะเป็นร้อยใบอ่ะ
มาถึงแบบหายระหว่างทางอะนะ
ใช่หายระหว่างทางอ่ะ
ขอออกพร้อมกันหรืออะไรเงี้ย
เอาง่ายว่าถ้ามึงชนะไดมอนด์เฮดได้อะไลเกอร์ก็กระจอกแล้วไหวกับไลเกอร์แน่นอนกูมองว่าตอนนี้ไลเกอร์ทีเดียว tier tier เดียวกับไดมอนด์เฮดเพราะไดมอนด์เฮดมันมันถ้ามันมีบ้านว่ามันขึ้นจากรพรรดิได้แน่นอนอะ
พี่ห้าโมงเหมือนเดิมนะแจกของมาวันนี้ไม่มากันกันเลยอ่ะมันวุ่นวาย
ไม่ไม่ไม่วันนี้
หลังหก
เข้าไม่ได้
แล้วก็ส่วนเรื่องอุ้มเดี๋ยวจะให้เป็นเหรียญใครอุ้มได้มากสุดเอาห้าระดับ
แล้วจะนับสกอร์ยังไงครับลุงใครใคร
มีคนนับได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวมันนับได้อยู่แล้วใครอุ้มเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวให้รายงานกับมาร์ตินเอา
โอเคครับ
แล้วก็ต่อไปนี้นะยกเอ่อวันอังคารไอ้วันเอ่อเอาเป็นฟรีสไตล์สักสองวันไหมจันทร์อังคารดีไหม
ดีดีดี
ถ้าไม่รวม story นะไม่รวม story นะไม่รวม story นะเว้ยให้สองวันจันทร์อังคารถือว่าผ่อนคลายอยากทำอะไรก็ได้ แล้วที่เหลือ
มันเป็นวันของเราอยู่แล้วจันทร์อังคารมันเป็นวันของเราอยู่แล้ว
เพราะว่า airdrop มันมันต้องเอาเหรียญค่าไฟบ้านด้วยครับลุงอันนี้ขออนุญาต
อ่าแต่ก็ต้องมา airdrop ด้วยมามาด้วยแล้ว
แบบถ้าถ้าลุงจะให้ฟรีจริงๆไม่เล่นก็ได้แต่ขอแค่มายืนจนนับเวลาหมดได้ไหม
แล้วก็ <coughs> ส่วนวันวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันจันทร์อังคารทุกคนต้องมาสามทุ่มถึงตีสามนะ
ไม่เอา airdrop หรอครับลุง
airdrop มาต้องมาต้องมาวันธรรมดา airdrop ต้องมา
แล้ว
แล้วถ้าไม่มี story อ่ะลุงถ้าไม่มี story อ่ะ
หมายถึงอะไรวะ
ต้องอยู่ตอนตีสามเลยเหรอ
ก็ต้องอยู่หน่อยอ่ะ
เอาแล้วพวกเด็กๆที่มันเรียนอ่ะอยู่ไหวปะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันถึงตีสองก็ได้ถ้าเด็กตีหนึ่งตีสองอะไรประมาณเนี้ย
หลังจากเจ็ดเทพถ้าสมมติว่ามันมีวันแล้วมี airdrop ช่วยมากันหน่อยนะครับพี่จะได้ค่าไฟแล้วก็ได้ของเล่นด้วย
ค่าไฟมันเอาไปแลกของเล่น
แลกกระสุนได้
ไม่จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะกูมองว่า airdrop ทุกลูกอ่ะต้องมายังไง airdrop ทุกลูกต้องมาทุกวันเราต้องใช้ของกับค่าไฟต้องมาต้องมา airdrop อ่ะงั้นเปลี่ยนเป็น airdrop ต้องมาเลยแล้วกันเช็คชื่อเอามาติน
ได้ครับลุง
ไม่เอาแบบว่าให้หายนะตอนกูไม่มาอย่างเงี้ยหายไม่เอาแล้วนุ้ย ได้บังอยู่ไหนวะ
นี่ครับ อยู่ข้างๆผม พี่เล
พี่ยูบอก crash หนักมากครับตอนนี้เข้าแล้ว crash เข้าแล้ว crash เลย
ลุงเรียกครับ
แบรนด์จะซื้อเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เอสหรอ
เดี๋ยวรอดูราคาก่อนครับลุง
เย้ยินดีด้วยนะน้อง
แค่ดูเฉยๆลุง
เฮ้ย พี่อ่ะ แล้วก็เงินแดงใครยังไม่ส่งส่งเลยนะครับ แล้วหลังจบจากเจ็ดเทพก็ทำเงินแดงด้วยนะครับ ได้ครับพี่
ส่งเท่าไหร่ที่ส่งเท่าไหร่
หลังหลังเจ็ดเทพเตรียมทำเงินยากันด้วยนะครับ
แล้วเงินแดงแก๊งอะไรวะ เงินแดงแก๊งยังไงอ่ะ
เอาเก็บ
ตู้เฉยๆครับ
เก็บเก็บใส่ตู้เฉยๆครับลุง
อ่าอ่า
ไม่คนเท่าไหร่
คนเท่าไหร่
คนคนละหนึ่งหมื่นครับ ตอนนี้เอาไว้เล่นเจ็ดเทพก่อน
เออ
แล้วก็หลังเจ็ดเทพก็เก็บอีกทีหนึ่งเอาไว้เล่นกับ ดี เอ็ม เอช
ใครไม่มีก็เอาเงินเขียวให้มาตินไปซื้อสามหมื่นห้า
เดี๋ยวเราไปขน
เฮ้ยไอเวลาตีสามออกอ่ะมึงมึงถ้ามึงมีปัญหามึงพูดเลยนะไม่ใช่ว่ามึงเงียบกันแล้วมึงไปแอบออกไอ้เหี้ยมันเสียความรู้สึกนะเว้ย
ไม่เป็นไรเซิร์กไม่เป็นไรใครทำแบบนั้นเดี๋ยวว่ากัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าในเมื่อมึงเลือกทำแบบนั้นกูก็ไม่ต้องแคร์แล้วแค่นั้นเองเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นอ่ะ
ร้านให้หน่อยครับ
ใครมีธุระอะไรมึงก็พูดมาเลย
พี่ยูอยู่ข้างล่างพี่พี่ยู
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดให้เดี๋ยวไปเปิด
เดือนหน้าไม่อยู่นะ ไปงานแต่ง
แม่งมานั่งเหมือนอะไร
พี่พูดอะไรวะ
งานแต่งใครอ่ะ
งานแต่งเพื่อน เดือนหน้าสิงหาประมาณกลางเดือนนู้น
มีใคร ไม่มีบัตรประกันไหมครับพี่
เอาหมวยแล้วแต่งแล้วเหรอ
ไม่มีครับ
มันมันมันเหลือเท่าไหร่นะที่นายก
เอาแกงไปกินโต๊ะจีนได้ไหมครับพี่ตี
เอาว่ามาเป็นอายุเป็ดมายืนข้างหน้าเลย
เดี๋ยวก่อนเล่นน่าจะไป
พี่อยู่เดียวพี่
ซื้อได้อยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<coughs> ยังไงยังไง
ก็พร้อมพร้อมกลับมาแล้วครับ
มีปัญหาอะไรถึงถึงออกไป <coughs> พูดได้ไหม
ผมแค่หมดไฟครับลุงแต่แบบไม่ไม่ไม่อยากเข้าเมืองเลย
เพราะ
มันเหมือน loop เดิมๆอะครับลุงก็เข้ามาเล่น airdrop อย่างเดียวเลยประมาณ
อ่า ตอนนี้มันก็ loop เดิมนะเอาจริงๆอ่ะ
ใช่แต่ก็ก็ก็คือผมก็ออกไปพักผ่อนนะ
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็ตอนตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิม
<coughs>
ลุงผมขอ
อาการหมดไฟมันน่ากลัว
ว่า
ผมติดตังค์ลุงเท่าไหร่นะผมซื้อเกมให้จุกไป พันพันเท่าไหร่
ไม่รู้จะไปได้แล้ว
พันเดียวพันเดียว
เอ้ยพันเดียวไรแพ
เออพันร้อยห้าสิบ
เลยเลยพันเจ็ดเหลือพันเจ็ดพันเจ็ดผมเช็คละ
เอ้า
เจ็ดพันเจ็ดอ่ะต่อเลยต่อเลย
แต่รอบนี้มันมันออกไปได้นะมึงมึงคิดดีๆนะคิดดียัง
ก็คิดดีแล้วครับ
โอเคโอเค
ชัวร์นะยูเป็ด
เอาให้มั่นใจนะหมดไฟก็คือหมดไฟนะเว้ยไม่มีใครว่าอะไรหรอกมึงจะไปอยู่แก๊งไหนก็ มันอยู่กับตัวมึงอะไม่มีอะไรอยู่แล้วเว้ย เข้าใจปะ
ใช่ครับลุง
มั่นใจแล้วนะ
มั่นใจครับมั่นใจ
มามา เมารถเมารถ เอาคันไหน
ลุงอยากใช้คันไหน
เอาของมึงไปแล้วกันมันอยู่กับมึงอะ ทำสาม
ขอบคุณครับ
เอ้ยเอาไอ้ใครก็ได้ไปยืนยันอามาตินไปยืนยันสล็อตพี่ตูนเอายูเป็ดเข้า
นะครับพี่เป็ดมาเอาเหรียญเลยพี่ แล้วพี่เป็ดนี่ใส่สูทเหมือนเดิมได้เลยใช่ไหมครับลุง
จะต้องมีคอมโบอร่อยแล้วพี่ตีปืนบวกห้าพี่อะ
พูด
ก่อนที่สิบสองได้ไหมล่ะพี่บวกห้าให้ผมอะเพื่อผมมาได้ไหมล่ะ
โน
โอ้
มันไม่ไอ้นี่มันไม่ได้เพื่อไอ้เซิร์ฟมันเพื่อทุกคนตี <coughs> มันเพื่อทุกคนทุกคนอยากให้มึงมีไว้มึงช่วยเพื่อนมึงมีปืนบวกห้าทุกคนอุ่นใจเว้ย
ถ้าลุงลุงหายไปสี่ห้าทีนี้ตัวคอหายไปแบบนานมากเลยนะพี่ตี ถ้าถ้าถ้าพี่ไปช่วยเขาได้มันก็แป๊บเดียว
สุดท้ายก็ต้องเปิดโหวตเว้ย สุดท้ายเปิดโหวตเลย ง่ายกว่า เอาเปิดโหวตนะตีสมควรมีปืนบวกห้าไหมแล้วก็ไม่ต้องเถียงโหวตแก๊ง ไม่ใช่ตัวเอง
นี่ครับนี่ครับ
ใครไอ้นี่ใครโหวตให้ตีมีปืนบวกห้าไปยืนขวามือกูไปจบเลยขวามือกูขวามือกูทางนี้ อ่ะหมดทุกคนกลับมา
โอ้โหเดี๋ยว
หมดเลย
โอ้โห
แล้วก็ไปขึ้นปืนบวกห้า
มันช่วยผมได้นะ
แล้วก็ไป ยืมของเชอริฟมาก่อนเชอริฟแล้วก็คิดบินมันด้วยนะว่าเท่าไหร่เอาแบบราคาขายปกติเลย
ไม่อยากเป็นหนี้ลุง
เอาเดี๋ยวกูช่วยจ่ายได้ กูพอมีแรงอยู่ถ้ากูไม่เล่นบาร์กูไม่เล่นบาร์แล้ว
โอ้สาธุ
แต่ก็พอช่วยได้ไม่เยอะหรอก
ไม่ไม่อยากให้ลุงช่วยถ้าให้เซิร์ฟไปช่วยถ้างั้นอ่ะ
อ่าโอเคงั้นเซิร์ฟช่วย
อ่ะ
อ่ะเซิร์ฟช่วย
ก็มึงห้าวให้กูอยากตีไง
งั้นไอเซิร์กไอเซิร์กเป็นหนี้ไอเชอริฟไอเซิร์กเป็นหนี้มึงไอไอตีเป็นหนี้มึงกับไอเซิร์กรวมกันสองคนนะ
อืมให้เซิร์ฟจ่ายมึงก็จ่ายไปเจ็ดสิบกูจ่ายสามสิบน่าจะได้อยู่ นะตี นี่ไงไอสัตว์เสียงดังดีนักมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ผมเองก็แย่พี่
กูไม่รู้ ไม่รู้
พี่กูเองก็แย่พี่ ความยังหนักเลยเนี่ย
มีอะไรไหมมีอะไรไหม ไม่มีก็แยกย้าย เออ แล้วก็ไอ้สม ไอ้เรื่องเงินแก๊งอ่ะ มึง มึงคัดคนมาว่าใครจะเป็นคนต่อไปขึ้นสวิตเบด
ใช่ครับพี่
แต่จริง ๆ ปืนบอกห้าแม่งก็สำคัญ แต่ว่ามันไม่ได้สำคัญมากสวิตเบดเอา teamfight ก่อนแล้วกัน
ใช่ครับ เพราะตอนนี้มัน teamfight มันน่าจะยังเป็นรองเขาอยู่
ไปหา ตอนนี้เงินแก๊งมีเท่าไหร่อ่ะ
ติดลบครับพี่
โอเค
แต่เดี๋ยวต้องรอก่อนครับ
หนักลุง
ทำไมวะ ติดลบอะไร
เงินแก๊งเนี่ยหนัก
อ๋อ เพราะว่ามันจ่ายบ้านไง
เคลียร์ยอดบ้านไปครับ
อ่าเคลียร์ยอดบ้านเคลียร์ยอดบ้าน
แค่
อ่า เข้าใจ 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 ตอนนี้เราติดหนี้เท่าไหร่เงินแก๊ง
ประมาณสิบมั้งครับ ติดที่ติดพี่ชลิปสิบสิบเท่าไหร่นะพี่
ห้า
สิบห้า
ไม่ใช่ที่พี่บอกเมื่อวานเท่าไหร่นะ
สามสิบพี่
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน งั้นเคลียร์เคลียร์หนี้ก่อนแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์หนี้อ่ะ ค่อยเคลียร์หลัง หลังจบ story จาก Diamond Head โอเคว่าเชลิฟได้ปะ
ได้ครับลุงได้ครับ
เออ
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวกูช่วยเคลียร์ เดี๋ยวไปไล่ของเงินพี่มิตรเอา เดี๋ยวไปเอาเงินคืนกับเอซก่อน
พูดแล้วมันโพสต์เลย
แล้วเงินน่ะ พยายามจ่ายให้ตรง เพราะว่ามันจะได้รีบใช้เลย อย่างเรากว่าจริง ๆ เราควรจะได้มียากันใช้ตั้งแต่ไฟล์แรกของ
เฮ้ย แล้วยากันมียัง ตู้เอามาลงให้ยัง
ตอนนี้มีแล้วครับ
แล้วครับ
โอเค แจ๋ว
เหลือแค่ประตูบ้านที่ยังล็อกไม่ได้ครับ
โอเค แยกย้ายไป
ประตูประตูบ้านล็อกได้แล้ว
ชิโร่ไปเจอกันเลเวลชิโร่ไป
ลุงเตียอาวุธต่อใช่ปะ
ถ้าวีไปเตรียมอาวุธ
จารีไปพี่ชลีฟเลเวลพี่